อย่าขึ้นมานะ
เออฉันจับได้เนี่ย ฉันจับห้อย
ก็ยังจับห้อยเซ่
เอ็มเอ็มเอ็มกะเอ็มกะเอ็มเอ็มจับห้อยอยู่อยู่น้ำอะไรคนเอ็มก็มีเอ๊ะ
อ่า เสื้อเลยว่า อ่ะ คนที่เบิ้งคลิปนี้ต้องได้ย้อนคลิปไปเบิ้ง
จับจับห้อยเนี่ย
เพราะว่าพวกเขาเจอภาษาลาว
เอ้ยรีจับห้อย
เอ้ยจับหอยเก็บกี้
เนี่ย
เออวางให้สุดเด้อ
อืม
หอยเก็บกี้
หากิ๊กกี้
เออ บัวว้าวเด้อว่าเอ้ยเอ้ยลินดาจับหอยบ่ทื่อ
ไอ้นี่แหละ ไอ้ไอ้นี่แหละจับห้อยไอ้นี่แหละ พอได้ปะ
อืม เอาไปไว้ เออ เอาไปไว้เนอะ
เออ เอ็มจับห้อยจะเป็นคือ เอ็มจะจับห้อยคือยี่น้ำอะไรคน
อ่ะ
อันเด็กน้อยอะ
และตัวนี้เราก็บ่ได้ มามื้อนี้เราก็บ่หมาน สงสัยต้องได้ไปตลาดแหละ <laughs> สงสัยต้องได้ไปฟางฮะแหละผู้ว่ากวนมอง ใส่ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองไม่ได้อะไรเลย บ่ได้ ลินดาจะกดอีกห้าเทื่อคันว่าบ่ได้แล้วเราก็ จำเป็นที่จะต้องปล่อยเพราะว่า อ่า มันได้น้อยแล้วก็บ่พอบ่พอที่เราจะเอาเมื่อกิน เป็นนำอ่าซ่องทีมงานบ้านนาบ่มาบ่ <laughs> เป็นน้ำซ่องนี้อีกแล้ว หลังจากเบิ่งคลิปนี้แล้วอย่าลืมมาแก้ตัวเด้อ หากินอยู่ลาวบ่หมาแล้
เอ็มจับ
ว ลินดาต้องได้เปลี่ยนไปหากินอยู่ไทย แล้วรอบนี้ก็เป็นรอบที่สามแล้วที่ลินดากวาดก็ยังได้แต่สองตัว นี่อีกสองรอบสุดท้าย อ๋อ เด็กน้อยลอยข้ามน้ำ
หน่อย
โอ้บูต้องใส่เหือเลย เอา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  โอ้อันตรายเข้าไปเข้าไป เข้าไปนั่งในเหือไว้
จะจะนี่น้ำนี่นะ
ไปเร็วคันบอกบ่ฟังเบ้อเมื่อนำก่อ นั่งเหือเด้อ
เอ็มมีใจ
ไปไว้เบ้อเมื่อนำเด้อบ่เฮอลอยเมื่อคือจูฮานเด้อ เรื่องหลอกเด็กนี่ <laughs> ต้องยกให้ลินดาอันดับหนึ่ง ลอยข้ามมาเลย อ๋อ ยอดทำเหมือนไม่เคยนะเราก็ <laughs> ลินดาก็เคยคือเดียว อ่ะเอาคุแล้วก็ลอยข้ามมา แต่ว่า ตอนทันบยานแต่ว่าตอนนี้ยาน ทำเหมือนไม่เคยสิเนาะ อ่ะฮอบอีซี่แล้วที่ อ่าลินดาจะมาโกด หอบที่สี่แล้วกะ บ่ได้คือเก่า ได้แต่ขี้ทราย บ่มาแล้วอยู่ลาวบ่มาแล้ว ตาย ความเก่ง บ่ได้มีฮอดอายุห้าสิบเออบ่ได้มีอายุห้าสิบ บ่ได้มีฮอดอายุสิบปีแต่คนได้อยู่หัน เก่งเกินนะพี่น้อง อ้าว เลยรอบที่ห้าแล้ว ได้แต่เท่านี้ ย่านี้ พอพอปล่อย ได้น้อยเกิน หอบหน้าจึงกิน หอบที่อ่า เก็บกี
เก็บมาเลย
ฮอดยามเก็บกีแล้วจึงมาอีก บ่ได้ละปล่อย ลินดามาห้อมเมื่อกี้นี่ปกติ สิบสาว สิบสาวหอบได้ได้กลางแล้ว แต่ว่า
ได้กัน
อันนี้ยังได้แต่
ได้ได้
โอ้ก่อนเอวาก่อนนี่ อ่าเลยตอนนี้เราก็จะปล่อย เพราะว่าซ้ำนี้บ่พอกิน ถ้าว่ากินน้อยก็กินตามน้อย มีน้อยกินตามน้อยบ่ได้เนาะเพราะว่ามันน้อยเกิน อ่าแล้วตอนนี้เราก็จะปล่อย ได้อย่างวะ ได้มาแล้วก็ปล่อย ปล่อยซะ เพื่อให้มัน อ่า ออกแม่แพ้ลูกอีกครั้ง เพราะว่ามันได้น้อยเกินไป หอบหน้าแล้วเราจึงมากินใหม่ อ่ะ หวังว่าหอบนี้ลินดาอาจจะบ่อัปยศอัปปีคือหอบก่อนเลย เพราะลินดาได้ปล่อยไปแล้ว อ่าและลินดากะจะมาสัมภาษณ์เนาะสัมภาษณ์อ่านักว่ายน้ำเนาะ บ้านพูนเจริญ อ่าเราจะไปสัมภาษณ์กันเลย
เอ้หูเลย
นี่ อันนี้ก็เด็กน้อย มีแต่เด็กน้อย เด็กน้อยเพื่อสัมภาษณ์ ลอยหนีเลย อ๋อ ความเก่ง น้ำเลิกปานนี้ยังบ่ย่าน มีแต่เด็กน้อย แต่ว่าตอนที่ลินดาอยู่บ้านเก่าก็ประมาณซ้ำนี้แหละ อยากซูมดิเนาะ อ๋อเนือนก็จังเบิ่งก่อนซะ เขาว่าหอนเฮือนจึงเบิ่งลินดา บรรยากาศดีดี อ่า ตัวนี้เราก็จะ มา ขี่เรือกลับกันแล้ว เพราะว่ายานมืดก่อน กับน้องสองคน อ่าและตอนนี้ลินดาก็จะออกเมือแล้ว ถ้าว่าไผ่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ลินดาสาวลาวเด้อตอนนี้ อ่าเฮาขอพาหลานมาก่อน อ่าไปขึ้นเรือ เอาไปเลย เออ เอาไหม บายออกเมื่อ